สวัสดีค่ะ พลุ ไม่ใช่พลุ เรือน้ำพุค่ะ ลำนี้จะลับขอบตึกไปแล้ว ลำนั้นก็ไปนู่นแล้วค่ะ นี่จะลับขอบตึก ไหนลองเลื่อนกระจก จะลองเลื่อนกระจก ขอโทษนะคะ มันเป็น iPad ภาพเลยไม่นิ่ง โอ้ย อุ้ยเลื่อนไม่ได้ เลื่อนได้แล้วค่ะ จะยื่นออกไปนี่ เห็น Empire State ไหมคะ นั่นเห็น Empire State ด้วย นั่นนะคะ ตึก Empire State สวย กลัวแต่จะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามา เพราะว่าคอนเสิร์ตเขากำลังแสดง สวย เห็น Empire State ด้วย สวยจัง ลับขอบตึกไปแล้วค่ะ ที่ยืนอยู่นี่มองไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะว่า เรือน้ำพุ ลับขอบตึกไปแล้ว นี่อยู่ตรงเนี้ย ใกล้ๆเลยค่ะ ส่วนลำนั้น อยู่ตรงนี้ ส่วนลำนั้น พอมาจับภาพลำนี้ นี่ค่ะ ลำนั้นนะ สวยคนละแบบ เห็นคนดูคอนเสิร์ตไหมคะ ที่สนามจะสังเกตเห็นที่จอจะมีรูปธงชาติเห็นไหมคะ อ้าว ไม่มีซะแล้ว นี่นะ เรือพลุก็จอดอยู่ดำๆนั้นเป็นเรือพลุนะคะ เพิ่งจะเห็น4ลำ ปกติจำได้ว่ามี5ลำนะคะ อาจจะบังอยู่ด้านเนี้ยค่ะ อยู่ด้านขวามือ คนเยอะนะคะ คนเยอะ กำลังเดินมาก็มี ที่กำลังเดินมาเลยไม่เห็น เรือน้ำพุเลย โอ้คนเยอะค่ะ คนที่เห็นไหมคะ อยู่บนดาดฟ้า บนระเบียง โอ้โห พวกที่อยู่เพนท์เฮาส์นะ เห็นมุมสวย เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เฮลิคอปเตอร์ตำรวจนะคะ อุ้ย นั่นไง เอ้ย เฮลิคอปเตอร์ ว้า โอ้ยไปแล้ว เฮลิคอปเตอร์ผ่านไปแล้วค่ะ คนที่เขาอยู่ข้างล่างอ่ะเขาจะมองเห็นนานเลยแหละ <laughs> ลูกสาวยืนดูอยู่อีกห้องหนึ่ง นั่นเป็นเสียงหวูดจากเรือนะคะ ลูกสาวยืนดูอยู่อีกห้องหนึ่งลูกสาวจะเคยบอกไว้ว่า แม่แม่ แม่อย่าพูดนะ เผลอพูดไปเมื่อกี้ค่ะ <laughs> เสียงหวูดจากเรือ สวย พลุยิ่งจะสวยค่ะ อ้าวอยู่ตรงนี้นี่ นี่ค่ะยังอยู่ตรงนี้นี่ เขายังไม่ได้ไปที่อื่น ยังอยู่ตรงนี้ อ๋อเขาจะแล่นไปหากัน เห็น Empire State ไหมคะ ตึก Empire State ยอดแหลมๆเลย เอ๊ะมีเสียงเพลงหรือเปล่า อุ๊ยถ้าอย่างนั้นปิดกระจกก่อนนะคะเหมือนกับมีเสียงเพลงค่ะขอปิดหน้าต่าง เหมือนมีเสียงเพลงค่ะอุ๊บ นี่ถ้าปิดแล้วมันจะไม่ได้ยินเสียงค่ะ สวย สวยดี แล่นไปหากันจริงๆด้วย สวย มองแล้วเย็นดีค่ะ แต่ไม่รู้ความหมายนะคะว่าทำไม ก่อนจะจุดพลุในตอนกลางคืนตอนค่ำจะต้องมีเรือน้ำพุแบบนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะจะต้อง ค้นหาแล้ว <chuckles> เป็นเสียงหวูดของเรือจริงๆ เสียงหวูดของเรือ มันเหมือนเสียงเพลงแว่วๆเข้ามาค่ะ เพราะจะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านค่ะ โดยเฉพาะที่อยู่ข้างๆอพาร์ตเมนต์เนี่ย ใกล้ตลาดเนี่ยค่ะ เขาจะเปิดเพลงดังมากเลย ผ่านไปแล้วเรือน้ำพุ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ ชอบตอนที่มีเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ บินผ่านค่ะ ชอบมากเลยตอนนั้นน่ะ ยิ่งที่ จุดพลุที่สะพานบรูคลินนะคะ เรือน้ำพุเนี่ย จะแล่นมาจากไกลๆเพราะว่าเลยสะพานบรูคลินไปมันจะเป็นแม่น้ำฮัดสัน เป็นแม่น้ำที่ใหญ่แล้วกว้างมากนะคะ เรือแล่นมามันจะมองไม่เห็นตึกแบบนั้น มันจะมองเห็นแต่เวิ้งน้ำค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเรือน้ำพุผ่านมาแบบนี้ค่ะเฮลิคอปเตอร์ก็ค่อยๆบินมา มองเห็นไกลๆลำเล็กๆแล้วก็ผ่านมาอุ้ยสวยมากค่ะ สวยมากบรรยากาศมันจะคนละแบบกับบริเวณนี้ส่วนเรือดำๆนั้นนะเป็นเรือพลุคืนนี้ มีอยู่ปกติจะมีอยู่5ลำนี้ลำที่1ที่2ที่3ที่4ส่วนลำนั้นไม่แน่ใจนะคะ ปกติ ทุกปีจะมี5ลำนะคะถ้าจำไม่ผิดแต่มุมหน้าต่างของพวกเรามันจับภาพไม่ได้ทั้งทุกลำเพราะว่า ด้านขวาก็บังตรงนี้พอด้านนั้นนะคะตึกนั้นน่ะมันจะบัง เขาไม่ได้จอดอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จัด ตำแหน่งเรืออีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชม คนยังทยอยมา อิจฉาจังเลยพวกที่อยู่เพนท์เฮาส์ ฝั่งเนี้ยแล้วก็อพาร์ตเมนต์ที่อยู่หัวมุมของอพาร์ตเมนต์เราค่ะพวกเนี้ยโห มุมสวยมากค่ะเขาจะมองเห็นได้ครบเลย ยิ่งตรงหัวมุมกระจกเขามันจะเป็น2ด้านเลยนะคะแล้วกว้างมากกระจกยาวมาก ค่ะ แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ